โอ้ยจับ
ใส่
ไปดู
อ่ะมา
มา พี่น้อง นี่คือช่วงเวลาสำคัญครับ ไก่สิได้กินแล้ว
โอ้ยบ่ทัน เล่นออกเล่นออกโอ้ยโอ้ย มือ เอา
นั่นละเขาได้ละเขาได้ละ
ไป ไปแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
แก้วแก้วแก้ว
เดี๋ยว
นี่ครับลงซะ
เออ
เดี๋ยวอย่าแรงจริงผม
หนาว
นี่ครับ
ฝนกระตก
ตัวนี้เอามาเฮ็ดอันนี้ไก่อบฟางครับอีกตัวหนึ่งคือว่าเอามาปนไก่นี่ตัวนี้เอามาปนครับ ผมได้เคยกินนะครับปนไก่
บ่เคยกิน
นี่ละ ถ้าเบิ่งนะครับว่าสิเป็นยังไง
ผู้ใดสิเป็นคนปน
นี่คนปนนี่คนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูจอยนะคะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูป่นไก่
ปนไก่
แมนป่นไก่
เป็นยังไงเนาะพี่น้องครับ
รู้จักว่า
บ่เคยกินเฮือนเลยนี่
เดี๋ยวเขาจะมีเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ
ใส่ไปเลย
โอเค
ธรรมชาติครับ
มีใบมะกรูดเนาะบ้านเราเรียกใบมะกรูดแหละถึงแล้ว
ใบมะกรูด
แล้วก็หอมซอย
หอมซอย
กระเทียมซอย
กระเทียมซอย
แล้วก็อันมะม่วงส้ม
ของมงสมมันที่สมมาแล้วมันเลี้ยงมันสุกแล้วนี่
<laughs> ก็พอได้พอได้อย่างเงี้ยอร่อยแล้วก็ใบภาษาไอ้นี่เรียกว่าอะไรวะ
อันไหน
ผักชีฝรั่งถูกปะ
หอมปี
หอม
หอมเปย์แม่นภาษาบ้านเฮาเอิ้นหอมเปย์
หอมไปเรื่อยหอมไปเรื่อยล่ะ
หอมไปเรื่อย
หอมไปเรื่อยครับหอมไปเรื่อย
หอมไปเรื่อยๆ
หอมไปเรื่อย
ๆอยู่กับบรรยากาศฝนตกเนาะพี่เนาะ
แล้วก็ เราจะหั่นตะไคร้เนาะดีไหม
นี่ ครับ
เดี๋ยวดู
เชฟครับเชฟจอย
ก็จะแสบบ่แสบหรอกแต่ว่า
น้องจอยรออยู่
เว้ยอันหั่นบ่ค่อยอันนี้แม่มีดว่าเขาไหมโทษมีด
มีดบ่เขาว่าซั่นมีดเข้าบางอย่างคม
เฮ็ดจะได้มันสิเข้า
มีดบางอย่างคมบ่มีดบ่เขา
ว่าจะรีบได้เหรอ
<laughs> ก็ เนี่ย ไอ้แม่ครัวก็ไม่ค่อยเป็นเนาะแต่ก็มีสูตร มาบอกต่อ วัยรุ่นสมัยใหม่จะไม่ค่อยรู้จักนะ
คือสิขยันซอยแท้
ขยันซอยค่ะใช่ขยันซอยค่ะ
โอ้โห
โอ้ยขยันซอยกัก นิ่งๆเออนิ่งๆ ตก
ใส่ทุกส่วนค่ะ
มื้อนี้มาบุกบ้านจ้อยครับมื้อนี้
บ้านเป็นว่าเทียง
แม่นเถียง <laughs> มันบ่แม่นบ้าน <laughs> คือสิแม่นบ้านอยู่ติคืออยู่รอนห้านี่
ผมตี
ก็มีนาไงมีนาขั้น
แม่น
บรรยากาศ ดีมากฝนตก พอยังเนี่ยพอแล้วมั้ง พอแล้วค่ะ โอเค ก็ ภาษาอีสานเรียกอะไรนะ
ก็มากู
ใบมะกรูด
ภาษาไทย
มะกรูด
โอเคมาเลย โอเคค่ะ คือมันมาแบบนี้เราก็หยุมใส่เลยค่ะ
หยุมใส่เลยหยุมใส่เลย
แมนหยุมใส่เลย
หยุมใส่เลยน้องจอยบอกว่าหยุมใส่เลย
แมนค่ะเราคิดว่าเราอยู่นาคือตอนนี้เราก็อยู่นาจริงๆเราก็ต้องทำแบบว่า
การซอยก็เหมือนเดิมครับซอย
ยิกๆเลยค่ะ
ยิกๆเลย
โอเค แล้วก็ เอาส่วนอันนี้ก็เอา ไปก็ใช้เยอะอยู่พอสมควร
ใช้เยอะอยู่
แล้วแต่ค่ะผู้ได้มาก เอาอีกนิดหน่อย โอเค ได้สำนีละเอา ส่วนมีดประคม แล้วก็ ใบ ผักชีใบเลื่อย อันนี้ไปหลักของพระเจ้าค่ะเฮียนมา <laughs> ไม่ถ่ายแล้วนะเนี่ยไม่ถ่ายแล้วนะ ผักชีไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็มีหมกหน้าบัว
มะนาวมีมะนาวมี
ปึ๊บ สัก3 4พออ่ะไม่หมดลูก โอเค แล้วก็เรามีอะไรนะหอมซอยแล้วก็ กระเทียมซอย
ไหนกระเทียมซอย
เห็นไหม โอเค
กระเทียมซอย
โอเคอันนี้คืออันวัตถุดิบในการทำ ปนไก่ แล้วก็เราก็จะไปย่างไก่ต่อและก็
ไก่อบฟาง บนอย่างไก่อบฟาง
ย่างไก่แล้วก็เราจะเอามาตำฉีกเนื้อไก่แล้วก็เอามาตำนะคะแล้วทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเมนูปนไก่ของหนูเนี่ยมันสิถือปากผู้ใดบ่อาสิถือปากเจ้าสิแซ่บบ่แค่นั้นแหละค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปย่างไก่กัน
ต่อไปเป็นขั้นตอนการหมักไก่ครับ
ยังอยู่ครบอยู่ครบ
เครื่องตำเรียบร้อยเหลือแต่หมักไก่ครับ
มันครบอยู่แต่มัน เป็นทาน
เอาข่อยพริกเลยวางใน
ว่า มือคือตอนนี้คือจับไปบ่ได้
ใส่อันนี้รสดีครับ
โดนคือหนัก
แล้วก็ ผงนัวใส่หน่อยเสียบยังว่าใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
แมน
ใส่
ฟังได้ซื้อไปหยัง
เสียบหน่อยครับผมใส่ร้ายเสียบหลาย
ฟังได้ซื้อไปหยังนัวว่าซั่น
นัว
ใส่หลายกับบ่ยังกับผมหมดล่ะ
ซอสหอยครับ ใส่พอประมาณ
เอาโรจีจีมา
นะครับ เขาบ่ต้องใส่หลายเขาใส่แค่สำคัญครับ มา
ขั้นตอนต่อไป
ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่ร้ายเสียบหลาย
เอาขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนต่อไป
ใส่บัวไล
ขั้นตอนต่อไปครับ
ใส่บัวไลแห้งบัวเสียบเลยครับ
หมักไก่ครับ
จับไปดู
เฮ้ย อ่ะมา เอาหนักใส่น้ำนะ
เดี๋ยว
พอ เห็นละ
เมนูไก่อบครับพี่น้องครับ
เอางุ่มหมดแล้วดิ
เนี่ย โดยเชฟโก้ครับบ้าวโก้ครับผมมื้อนี้ลงมือเองครับ บ้าวโก้กับน้องจ้อยครับคนละเมนูมื้อนี้
เออเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวเขาจะใหญ่
ลูกเลยครับพี่น้องครับลูกแล้ว ไอ้คนที่ลูกนี่คือเตยนะครับลูก บ่ลูกบ่ได้บ่ลูกมันก็อยู่หันแล้ว
หลุดกับไปนะกันก็ไกลเลยครับ
ไปนำกันเลย
ลายออกไงนั่นอะไรไงนั่น นอน
ช่วงนี้อากาศหนาวนะฮะเราผิงไฟ อุ้มแม่งเมาร้ายครับเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ
เสร็จแล้วบอย
เออไปไง
ฝนมันห้ามลงครับผม
สับไก่ ฉีกไก่
ปนยังตัวนี้ ปนไก่
ปนไก่ใช่
ปนไก่
เจ๊จอยปนไก่ปนมา
ค่ะ ฉีก ตอนไก่ แล้วก็ แม่งเมาขึ้นไหล
กินมันเหมือนแมงเมาหมดละพี่น้องเอ้ย
เตะ
แม่งเมาสนินี่กินไหนบ่ครับผม
เตะ
แล้วก็ปรึบต่อเลยเนาะ โอเค
เฮ็ดหยังบัดทีนี้
ทีนี้ก็เอาไก่ลง
ผมมานี่ลงมา
เอาต้องตั้มก่อนนะเนาะ
แมนค่ะต้องตำก่อนอันนี้ใช้ว่ามี
ตั้งแต่เกิดมาก็สิกำลังสิเคยได้กินนี่แหละครับปนไก่ครับผม
เอาเมนู
คนอื่นเขาคือสิได้กินกันเบิดแล้วล่ะมีแต่ผมผู้เดียวนี่แหละคือสิบ่ทันได้กินอยู่
ผมก็บ่เคยกิน
<laughs>
อีหลี
ครั้งแรกนี่ครับกำลังเสียนี่กำลังเสียนี่แหม ก่อนสิลองกินเบิ่งว่ามันจะเสียบ่ครับ
แม่
รอบเบิ่งนะครับ
เก็บกดไม่ได้ใส่เนาะแม่ครัวข่อย ตำยับเลยประเด็นปั๊บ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 ปักเร็ว
แห้งดีวะ
จำมือก่อน
สุดยอด
มือจับสากบ่หายเลย
เดี๋ยว
ผมพลาดเลย
มือจับสากของว่า
ไปฉากอะไร
บ่ผ่านเลยมือจับสาก
มันเปล่าวะ
เอามาเฟื่องครับ แอมแบบกระสูตรตัวเด้อใช่ไหม
โขลกให้ละเอียดนะ
ใส่เฟื่องเดียวกินมาเลย
แล้วก็ เอาตะไคร้ลงก่อนแล้วก็ใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอย มันจะได้ละเอียด เข้ากับเนื้อไก่ไปเลย เรียไล่กับแซ่บ
เราใส่อะไรบ้างมะม่วงใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะใช่แต่เราจะเดี๋ยวตะไคร้ลงก่อน
ขณะเดียวกันกับการ เฮ็ดป่นไก่ครับ ตอนนี้ เบาโกไปเติมไฟแล้วครับ
เครื่องสองครับ
เฟืองสองคุณว่า
ไฟสองไฟสอง
เฟืองไฟสองคือเฟืองสองเอา
ได้ทั้งสองครับ
ได้ทั้งสอง
ครับผม
ในใจอยากได้เบิดบ้านหมดละไป
ได้ดีครับ
ได้ก็ดีอยู่นะ แน่นอนดีครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่กับที่โบเวียนกัน
เอาต่อ
แล้วก็ ม่วง ที่สับแล้ว
แล้วก็หมักม่วงเลยครับเด้อ
ที่ได้คนตัวเหมือน
เนี่ย
น้อเสียดายแฮง
ขาดเลยวะ
อันนี้เบาเตยครับได้แต่แนมเบิ่งมาเท่านี้ เคยเห็นบ่นี่
บ่เคยเห็นบ่เคยสู่เห็นตัวนี้ครับ
โอ้ยเนาะ
ตัวนี้ใส่วะตั้ง
ผู้แก่เขาเรียกตัวไหนเห็นมานะ
บ่ใส่เนาะ บ่แม่นว่าไหนตั้งบ่มี ส้มบ่มี แม่นว่าส้มมีเนาะ
พี่ว่ารสชาติมันจะคล้ายกับก้อยกับปอม
โอ้ยทีหลังอย่าเอามาเลย
แม่นบ่
นี่เอาใส่หม้อต้มให้หมากิน คนไม่กินมั้งใช่ไหมเนี่ย กินไหม
เดี๋ยวหน่อยมันเห็นหมดเลยนะ
เดี๋ยวขยะไม่เหลือได้
มา พี่น้อง นี่คือช่วงเวลาสำคัญครับ ไก่สิได้กินแล้ว <laughs> เดี๋ยว
ดู
เฮ้ย
เราไม่จับ
ทีนี้คาสินก็บอกว่า
โอ้ย
ครับ
เนื้อแดงขึ้นพี่น้องเอามีคนอะไรคิดนะฮะเนี่ย
มีคนน่ะคือผม
คนไหนครับผมมา แน่นอน เลย โอ้สีงามเนี่ย
สีงามแน่นอน
บอกเลยว่าสุดยอดสีงามนี้ น่าจะมีจานใหญ่นิดนึงเนาะ ที่ดีเขาทาดิ ยังไม่ออกมันเป็นบก
ออกมาแล้ว
อันนี้ยังมัน
ตัวนี้ตัวหัวใจมัน
อันนี้วะ
หัวใจไก่ เอาเฮ้ยแซ่บวะ
เสื้อ
บอกแล้วน้องอะไร
ชิมก่อนนะ
ลองชิมก่อนก่อนใส่น้ำจิ้ม ว่าโอเควะ
มีจานอีกวะ โอกาสครับ เดี๋ยววะว่า อันนี้ไม่ใช่กระดูกอะ
แสดงว่าแต่ก่อนเคยขายของมันไก่มา
ฮะ ต้องได้ขายของไก่ โฆษณานิดนึงครับแม่นี้ครับร้านไม่ต้องห้องเต็กนะครับ
นั่นได้ก็
เรียนต้องห้องเต็ก
เคยขายข้าวมันไก่เนาะ
ต่อสารครับ
เอาก็ไปอยู่ต่อกสารกันตอนนี้
เมียนครับ ร้านนี้อาหารถึงซื้อครับผมบอกเลยว่าแซ่บดีครับ โฆษณาให้เพื่อนแน่แค่เป็นของมันประมาณครับผม
แล้วเอา
แต่ผมไม่ได้เป็นพ่อครัวหรอกครับ ผมเป็นลุง
กับทีมงานนี่แหละ
โก้เอาไปไว้นะ กระเป๋าไว้นะ
อันนี้เขาเรียกว่า
บ้า
ขาอุ่งครับ ขาอุ่งขาอุ่ง อันนี้ตีนไก่ อยากกินหมดตีนตากล้อง
ให้พ่อครัวกินก่อนเด้อตีนนะ
อยากกินตีนไก่
ผมขอกินเล็บตีนก็ได้
สวยงามมาก ไก่ ไปนางไม่ต้องทุบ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 
พวกอันนี้ ครับบนส่วนบนครับ
ไม่ต้องทุบ
แห้งเมาก็สิร้ายแน่เด้อพี่น้องเด้อฝนตกแล้วใหม่ๆ
ช่วงนี้กำลังฝนตกไหมครับหนาฝน
ในการถ่ายทำมือนี้ครับอุปสรรคหลายอย่างครับผมฝนตกเบิดมือเอาหลด มาเป็นระยะระยะมาเป็นช่วงๆเนี่ยมาเป็นช่วงๆนี่กับมีแพนด้าแล้วเนาะ
เอาลาบไก่ไหมพี่น้องเพิ่นมึงเนี่ยไอ้ปนไก่ปนไก่ปนไก่
ไก่
ปนไก่ปนไก่
อ่ะ
ปนไก่
มันได้ชิมอยู่แซ่บบ่แซ่บ
นี่ครับ นี่ครับปนไก่ครับ นี่ครับปนไก่ของอันนี้ฝีมือเชฟจ้อยครับ
เดี๋ยว
กล่องโฟกัสไหมน่ะ
นี่ครับ พี่น้องเคยกินบ่ครับ นี่ครับ
ซอยไก่นี่กับซอยตอนหน่อยอุบาทซอยแบบดีๆขนาด
โอเค
นี่ครับ พร้อมกิน อ่ะทีนี้แล้วเคลียร์โต๊ะ เคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ อ่ะเคลียร์โต๊ะครับ
จ้า
เราจะได้ กินอาหารร่วมกัน
โอเค
อ่ะ test ก่อน test ก่อน test ก่อน
ภาพไม่ใสเหมือน
เป็นไงครับอร่อยไหม
หวานเจี๊ยบ
ยกนิ้วให้น้องจอยเลยสุดยอดครับ
เก่งมากเลยใช่ไหม
อร่อยมาก บุเคยกินมาก่อนเลยพี่น้อง
เต้ย
เพื่อครับ
อร่อยไหม
พอเต้ยลองสิมั้ง
โอ้ใส่มือเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่
อืม
กวดกวดกวด
ตอนนี้ไทยบ้านผู้เริ่มดีผมเป็นไทยบ้านนะครับ แคทเกม
นะครับ
ชิมน้ำ ไม่เหมือนกัน
สุดยอดครับ เดี๋ยว
ตากล้องที่มาตากล้อง
ครับซิมก่อนเลยครับซิมก่อนเลย
ไม่ใส่แล้วนะ
ได้ปะ
เมนูวันนี้ของเรามีลาบไก่แล้วก็ ปนไก่ครับ
ปนไก่
แล้วก็
ไก่ละกันไก่ฟางครับ
ไก่อบฟางแล้วก็ ลองพระบาทไก่
ลองพระบาทไก่
ตีนไก่ครับพี่น้องตีนไก่
พี่จอยได้จอยบริกินก่อน
มันจะหนูใส่หวานไปหน่อยอ่ะ
ไอ้มากแบบนี้แหละ
เคยยังให้กินกันมากเบิ้ลแหละ
เดี๋ยวลองนี้ก่อนเดี๋ยวฝรั่งก่อนแสบวะ นี่ครับ
เอาหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวได้
ทีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้อง
กินดิบได้ด้วยเหรอ
สุดยอดครับแซ่บ นะครับ
อุ้ยไม่
แจ๋ว
นี่เลย
ลืมดูข้างหลังนี่ไหม <laughs> ลามมานี่แล้วนะ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
เรามาเรื่องขลังใหม่อยู่ดิ
เจ๋วเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจะเลยครับพี่น้อง เยี่ยมเลยเหรอ
มันมีหลายแซวเนาะ
เจ๋วเลย
นี่ละสุดยอดเลย
แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันนะครับ
หอมเครื่องขนาด
ดอกคาครับบ่เป็นดอกไม้ได้ดอกคาได้นี่ เป็นคนที่มีค่ามาก สำหรับน้องจอยนะบ่แม่นผมเด้ เป็นคนที่มีค่ามากอีหลี คาเต็มหลังบ้านเลยก็ที่บ้านนั่น อ้าวขออนุญาตวางตรงนี้เด้อ
แซ่บแซ่บครับ
อนุญาตวางตรงนี้อ้าวกูได้กระดูกมาใส่ไปนี่วะ
นี่ค่ะ
ไปละ
บอดูเท่าดูนอกทีมเลย อ้าว เสื่อมแสบเติมแสบครับเติมแสบ เบิ้ง
สุดยอดเลยไหม
เป็นไหนไก่
เจ๋วเลยแซ่บแซ่บทั้งสี่เลยนี่เด้อคำเงี้ยเลยพี่น้องเนี่ย คำเงี้ยเลยพี่น้อง
โอ้ยตากล่องไข่กินน้ำไร
นี่เด้อ
กินกับมากินเนาะ
โอ้หนุ่มแห้ง ทั้งสี่เลย มาพี่น้องกินด้วยกัน มาตากล้องตากล้องมากินด้วยกันพี่อันตากล้อง
กูหิวเขา
ตากล่องมาหิวเหรอวะ
เบิ้งอันนี้ล่องอันนี้ปนไก่กันครับ
เอา
แซ่บครับแซ่บ
สุนัขสุนัขเอา เอา
นี่ใส่มือแล้วพี่น้องเนาะ
เตะใส่ตอนต้นนี้ อะไรสอนปัก สอนอันนี้สอนปูนปะ นี่ใส่ตอนต้นนี้
เสียใจไหม
เอาเลยค่ะ
เผ็ดแต่ว่า แบบเผ็ดเลย โอเคครับมื้อนี้อิ่มท้องแล้วครับกับ2เมนูเมนูเด็ด ปนไก่ครับเนี่ยกินยังเหลืออยู่แค่นี้ครับแซ่บหลายครับ อันนี้เด้อ อันนี้เขาเอิ้นมาอย่างก่อนไอ้โก้
ไก่อบฟางครับ
ไก่อบฟางเนาะ
ครับผม
ครับแซ่บอีหลีครับถ้าถึงใจอยู่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และสิ่งสำคัญครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมูให้คลิปต่อไปครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราครับ
สีเขาจะจ่อยตีตีนนะ
<laughs> วันนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ